ครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมินนะครับก็นี้ก็เป็นไฟฉาย Acebeam นะครับ L16 นะ ทำไมกล้องซูมไม่ชัดโอเค Acebeam L16 นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าสวิตช์เสียนะครับก็ทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่นะครับ Acebeam L16 สวิตช์ท้ายเสีย เดี๋ยวกดที่สวิตช์คอ แต่มันคลิกเข้าเทอร์โบ stop นี่นะครับ นี่ก็เทอร์โบ ปรับโหมดได้ปกตินะครับ พอดีเมื่อกี้ผมกดเร็วมันเลยดูเหมือนรวนๆแต่ไม่รวนนะ ปกตินะครับใช้งานได้ปกติเลย กดเตา เทอร์โบ กดปิดดับนะครับ นี่นะ ทำการแก้ไขซ่อมแซมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับพอดี เจอสวิตช์ตรงรุ่นอยู่นะครับพอดีไปเจออยู่ในกล่องนะ บางทีพวกอะไรมันซื้อมาเยอะๆปุ๊บผมก็หลงหลงลืมๆนะครับ ว่ามีครบไม่ครบ นะครับ โอเคนะครับก็ซ่อมแก้ไขดัดแปลงให้เรียบร้อยนะ ส่งกลับได้แล้วครับ Acebeam L16 ครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูง by ช่างมิ้นนะครับขอบคุณครับ